ต่อไปก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ในการหาสมการของ เส้นโค้งนะครับ ที่เขากำหนดจุดผ่านมาให้คือ 1 1 นะครับ โดยที่เขาให้ความชันของเส้นโค้งที่จุด x y ใด ๆ มานะครับ เป็น 6x คูณกับ x กำลัง2บวก1ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับ แล้วถามว่าตรงกับข้อใดต่อไปนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการจะหาสมการของเส้นโค้งหรือ y เท่ากับ fx นะครับ หรือตัว fx ของเราเนี่ยนะครับที่เราจะหาเนี่ยนะครับ โดยที่เขากำหนดอะไรให้ โดยที่เขากำหนดความชัน ซึ่งความชันก็คือ f prime x หรือ dy by dx มาให้ ซึ่งเขาบอกมาแล้วว่ามันเท่ากับ 6x คูณกับ x กำลัง2บวก1ยกกำลัง2นะครับ ซึ่งเราเห็นว่าสิ่งที่เขากำหนดให้มาหรือ f prime x ที่เขากำหนดให้มานะครับ มันอยู่ในรูปที่ยังสามารถที่จะกระจายรูปได้อยู่นะครับ ให้นักเรียนจัดรูปตัวนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ ก็คือ 6x คูณกับ x กำลัง2บวก1นะครับ สูตรกำลัง2สมบูรณ์มาเลยนะครับ หน้ากำลัง2นะครับ หน้ากำลัง2ก็คือ x กำลัง2แล้วยกกำลัง2นะครับ บวก 2 หน้าหลังนะครับ 2 หน้าหน้าคือ x กำลัง2หลังคือ 1 ใช่ไหมครับ ตัวนี้คือหน้าตัวนี้คือหลังนะครับ บวกกับหลังกำลัง2ก็คือ 1กำลัง2นะครับ ก็จะกลายเป็น 6x คูณกับ x กำลัง4ใช่ไหมครับ บวกกับ 2x กำลัง2ถูกไหมครับ แล้วก็บวก 1 ถูกไหม จากนั้นนักเรียนกระจาย 6x เข้าไป นักเรียนก็จะได้ f prime x ออกมาว่าชื่อว่า 6x กำลัง 1 เจอกับกำลัง 4 ก็เป็นกำลัง 5 นะครับ บวกกับ 6 2 เป็น 12x กำลัง 3 บวกกับ 6x นั่นเอง ซึ่งจะได้ f prime x ที่จัดอยู่ในรูปนี้ได้ว่า 6x กำลัง5บวก 12x กำลัง3บวก 6x นั่นเองนะครับ ถ้าเราจะหา fx นะครับ fx หรือ y เท่ากับ fx หรือ y เท่ากับเนี่ยนะครับ เราก็ต้อง integrate ใช่ไหมครับ integrate ใครใครนะครับ ก็คือ integrate f prime x เทียบกับ x หรือ dx นั่นเองนะครับ คงจำแผนภาพนี้ได้นะครับ ถ้าสมมติเรามี fx เรามี f prime x ถูกไหมครับ แบบนี้นะครับ ถ้าโจทย์กำหนด f prime x มาให้ แล้วเราอยากจะหา fx นะครับ ซึ่งเป็นการทำย้อนกลับใช่ไหมครับ ซึ่งเราก็ต้องใช้การ integrate ใช่ไหมครับจำได้นะครับ integrate เพราะนั้นเราจะหา fx เราก็ integrate ตัว f prime x นะครับ ตามแผนภาพนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น f prime x เมื่อกี้ที่เราจัดไว้ก็คือ 6x กำลัง 5 ใช่ไหมครับ บวก 12x กำลัง 3 บวก 6x นะครับ นักเรียนก็จับมา integrate นะครับ ซึ่งจะได้ผลลัพธ์เป็นนะครับ เรา integrate เลยนะครับ ก็เป็น 6x กำลัง 6 ส่วน 6 ถูกไหมครับ บวกกับ 12x กำลัง 4 ส่วน 4 นะครับ บวกกับ 6x กำลัง2ส่วน2แล้วก็บวก c ด้วยนะครับ บวก c ด้วยซึ่งตรงนี้จะเป็นระบบของเส้นโค้งก่อนนะครับแต่ถ้าเราทราบจุดที่ผ่านใช่ไหมครับถ้าเราทราบจุดที่ผ่านนะครับซึ่งเขาบอกว่ามันผ่านจุดนะครับมันผ่านจุดอะไรนะครับผ่านจุด11นะครับแสดงว่าตรงนี้เขากำหนดจุดที่ผ่าน11มาให้เนี่ยแสดงว่าเขาก็บอกทั้งคู่อันดับหรือบอกตัว x กับตัว y มาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนก็เอาสมการที่เราได้เมื่อกี้นะครับแทนด้วยจุด11ลงไปซึ่งจะเห็นว่ามันก็คือ y เท่ากับใช่ไหมครับเราก็ตัดตัวนี้เสร็จก่อนนะครับ6ตัด6 12ตัด4 6ตัด2นะครับ6ตัด6ได้1ใช่ไหมครับก็เหลือ x กำลัง6ถูกไหม12หาร4ก็ตอบ 3x กำลัง4นะครับต่อไป6กับ2ตัดกันเหลือ 3x กำลัง2แล้วก็บวก4นะครับนักเรียนก็นำค่าของ1ที่เราได้นะครับ1 1นะครับแทนเข้าไปใน x กับ y ซึ่ง x ก็คือ1 y ก็คือ1นะครับดูจากตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น y ก็คือ1นะครับเท่ากับ x ก็คือ1เหมือนกันก็คือ1กำลัง6บวก3คูณ1กำลัง4บวก3คูณ1กำลัง2นะครับแล้วก็บวก c ซึ่งตรงนี้จะเห็นว่าเราก็จะติดตัวแปร c ไว้ถูกไหมครับซึ่งเดี๋ยวเราจะแก้สมการหาตัว c นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นด้านซ้ายคือ1ด้านขวาก็คือ1บวกกับ3คูณ1กำลัง4ก็ได้3นะครับบวกกับ3คูณ1กำลัง2ก็ได้3เช่นกันรวมแล้วเป็น7บวก4ถูกไหมครับ7บวก4เพราะฉะนั้น c เดียวก็ตอบนะครับ c เดียวก็ตอบย้าย7ไปลบ1นะครับก็คือได้ลบ6นั่นเองเพราะฉะนั้น สมการของเส้นโค้งที่ผ่านจุด11เนี่ยก็จะมีชื่อว่า y เท่ากับ x กำลัง6บวก 3x กำลัง4ใช่ไหมครับแล้วก็บวก 3x กำลัง2นะครับซึ่งเราเห็นว่าเราได้ตัว c มาแล้วคือลบ6เขาบอกบวก c นักเรียนก็คือบวกลบ6ก็คือได้ลบ6นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือสมการของเส้นโค้งนะครับที่ผ่านจุด11นะครับและมีความชันเป็น 6x กำลัง2คูณ x กำลัง2บวก1ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับซึ่งถ้าเราไปดูช้อยนะครับซึ่งเราเห็นว่ามันก็ตรงช้อยที่4นั่นเองนะครับ